กัลฟ์ หนุนสู้โควิดต่อเนื่อง สนับสนุนอีก 5 ล้านบาท เสริมศักยภาพโรงพยาบาลตำรวจพร้อมดูแลผู้ป่วยจากโควิด-19 บริษัทกัลฟ์ เอนเนอร์จี ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชน หรือกัลฟ์ มอบเงินสนับสนุนแก่มูลนิธิแพทยศาสตร์ตำรวจ ในพระสังฆราชูปถัมภ์เป็นจำนวนเงิน 5 ล้านบาท เพื่อจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจ ชนิดควบคุมด้วยปริมาตรและความดันแบบเคลื่อนย้ายได้ พร้อมระบบผลิตอากาศภายในตัวจำนวน 8 เครื่อง ทั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างความพร้อมให้กับโรงพยาบาลตำรวจ ในการรับมือกับสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และจำนวนผู้ป่วยที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ นายสิตมน รัตนวดี ในนามตัวแทน นายสารัตน์ รัตนวดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกัลฟ์ เอนเนอร์จี ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชน กล่าวว่า ท่ามกลางการเผชิญกับสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ความพร้อมทางด้านสาธารณสุขและทางการแพทย์ถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุด และกลุ่มบริษัทกัลฟ์เล็งเห็นถึงความสำคัญในส่วนนี้ จึงมีความยินดีที่จะได้เข้ามาร่วมสนับสนุนในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้เพียงพอต่อการรับมือกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด-19 ที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และขอส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขทุกภาคส่วน ผู้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเสียสละเพื่อยับยั้งสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และหวังว่าความร่วมมือของทุกคนจะช่วยให้ผ่านวิกฤตโรคระบาดนี้ไปได้ในเร็ววัน พลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า เงินบริจาคที่ได้มาทั้งหมดจะเป็นประโยชน์ต่อโรงพยาบาลตำรวจ และคนไข้อย่างแน่นอน แต่อาคารนี้ยังไม่สามารถใช้งานได้ทันที ต้องปรับปรุงให้เป็นห้องความดันลบเพื่อให้ควบคุมการติดเชื้อ จึงมีการย้ายคนไข้ออกก่อนทั้งตึก เพื่อปรับปรุงพื้นที่และห้องต่างๆ ให้เป็นไปตามมาตรฐานของการควบคุมการติดเชื้อ ซึ่งต้องมีเครื่องมือเพิ่มเติม เนื่องจากห้องเดิมที่มีอยู่ไม่ใช่ห้อง ICU ทางโรงพยาบาลตำรวจจึงต้องจัดซื้อเครื่องมือเพิ่ม เช่นเครื่องช่วยหายใจ เครื่องวัดสัญญาณชีพ รวมถึงเครื่องมืออื่นๆ และเมื่อการปรับปรุงห้องเสร็จ จะมีเตียงทั้งหมด 150 เตียง สำหรับการรองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด-19 ทั้งอาการหนักและอาการไม่หนัก คาดว่าใช้เวลาประมาณ 2 เดือนจึงจะแล้วเสร็จ ในส่วนบริษัทกัลฟ์ เอนเนอร์จี ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชน ที่ช่วยสนับสนุนเงินเป็นจำนวน 5 ล้านบาท สำหรับการจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจ ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญกับทางโรงพยาบาลตำรวจที่จะนำมาใช้สำหรับอาคารนี้ โดยเฉพาะเครื่องช่วยหายใจที่กำลังเป็นที่ต้องการและต้องใช้เป็นจำนวนมาก เพราะคนไข้กลุ่มนี้เริ่มเข้า ICU และอาจจะมีจำนวนมากขึ้นในอนาคต พลตำรวจโทนายแพทย์วิทูร นิติวรางกูลกล่าวสรุป ในสถานการณ์ปัจจุบันปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ทางกลุ่มบริษัทกัลฟ์พร้อมจะเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญ ในการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุข โดยที่ผ่านมากลุ่มบริษัทกัลฟ์ได้มอบเงินบริจาคให้โรงพยาบาลเพื่อรับมือสถานการณ์โรคโควิด -19 ไปแล้ว 29 ล้านบาท แบ่งเป็นบริจาคให้แก่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี 20 ล้านบาท โรงพยาบาลราชวิถี 4 ล้านบาท สถาบันบำราศนราดูร 4 ล้านบาท สถาบันโรคทรวงอก 1 ล้านบาท เพื่อซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งถือเป็นการปฏิบัติตามพันธกิจหนึ่งของกลุ่มบริษัทกัลฟ์ ที่มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนทั้งในและนอกพื้นที่โรงไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน